ครับ <coughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีไปยังทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้ก็ บรรยากาศตอน บ่ายๆนะครับฝนตกนะครับ ตกช่วงบ่ายๆประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ฝนฝนเริ่มซานะครับ เริ่มหยุด ก็พาพี่พลายนะครับพลาย ธันวานะครับ ก็ มาอยู่ หลักนะครับ ที่ต้นหลักนะครับผม บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ เริ่มหยุดแล้วครับ ฝนช้างก็เล่นโคลนเล่นดินเป็นช้างป่าไปเลยนะครับผม <laughs> อาบน้ำอาบโคลนนะครับ กันแมลงนะครับ เขาจะเล่นโคลนนะครับ เพื่อกันแมลงนะครับผม ก็เหมือนกับช้างป่านะครับ ช้างป่าก็จะเล่นดินเล่นโคลนเหมือนกันนะครับผม วันนี้ก็ฝนตกก็เล่นโคลนซะเลอะเลยนะครับผม เดี๋ยวอีกหน่อยพ่อควานก็จะไปตัดหญ้ามาให้ อ่า พลายธันวาของเรานะครับผมได้ทานตอนกลางคืนนะครับ อ่า ขอแล้วครับ ขอ <laughs> ขอแล้วเสียงหน่อยเร็วเสียงก่อนเสียงก่อนเร็ว บนสูงก่อนเร็ว บนเสียงด้วย เอาเร็ว เสียงหน่อยเร็วธันวา เสียงดังๆก่อน เอาหายแล้ว <laughs> ไม่มีของรอนะครับ จะไม่ค่อยออกนะครับผม อ่าเอาแล้วเอาแล้ว ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยว อ่าพรุ่งนี้ก็น่าจะไลฟ์ได้นะครับผมไลฟ์อ่าผลไม้ได้นะครับผม อ่าพ่อควานก็เริ่มจะว่างแล้วครับผมหลังจากอ่าทำไร่ไถนาครับ อ่าทำนาเสร็จก็ อาจะกลับมาไลฟ์อีกเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าที่พักไปเมื่อกี้ก็งานเยอะครับต้องไป ทำไร่ไถนานะครับผมก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จจากไร่จากนาแล้วครับผมก็ จะเริ่มกลับมาไลฟ์แล้วนะครับผมก็ฝาก ช่วยติดตามช่วยอุดหนุนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม